สวัสดีครับ บริษัทรับซื้อของเก่าศรีราชาจำกัด ร้านคุณโอมเฟอร์นิเจอร์มือสองครับ วันนี้ขออนุญาตนะครับ มารีวิวลู่วิ่ง Fit to Firm โมเดล DK สิบสี่ ฮะ ลูกค้าซื้อ สิบหก มกราปีนี้นะฮะ ลองดูสภาพนะครับ ไม่มีตำหนิเลยนะฮะ ลูกค้าแจ้งว่าใช้เพียงสองครั้งเท่านั้นเองนะครับ ลูกค้าน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ โล ดูหน้าจอนิดนึงนะฮะ สภาพไร้ตำหนิเลยนะฮะ